รอบนี้นะครับผมจะมาปล่อยว่าวยาว2กิโลเมตรกันนะครับผมดูครับนี่ผมได้รวบรวมเชือกของผมที่ผมมีนะ
เริ่มติดลมแล้วในวันนี้
ปล่อยยาวๆแล้วครับผมคราวนี้ ปล่อยยาวๆแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
มันดิ่งลงอีกทีเลย
เฮ้ยไอ้บอล
เอาแล้วเอาแล้ว
ไอ้บอลเรียบร้อยแล้ว เฮ้อสวัสดีครับพบกับช่องภูมิแมงโงกสตูดิโอ นะครับผมโอเคครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรมากเราจะมาทำการปล่อยว่าวของเรานะอันนี้ก็จะเป็นว่าวตัวเดิมในครั้งที่แล้วที่ผมปล่อยว่าว1กิโลเมตรนะก็ถือว่ายาวมากรอบนี้นะครับผมจะมาปล่อยว่าว ยาว2กิโลเมตรกันนะครับผมอันนี้ก็ประมาณ2กิโลเนาะเชือกนี้นะมีความยาวนะดูครับนี่ผมได้รวบรวมเชือกของผมที่ผมมีนะก็ถือว่ายาวพอสมควรแหละเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าถ้าเราปล่อยว่าวนะครับผมจะเป็นยังไงนะครับผมว่าวของเราจะสูงแค่ไหนนะเพราะว่าตอนนี้โอ้โหลมมาแล้วตอนนี้ลมมาแรงมากแล้วสงสัยวันนี้ฝนน่าจะตกแน่นอนครับผมนี่เดี๋ยวแป๊บนะมาเดี๋ยวเรามาทำการประกอบเชือกกันเลยดีกว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไป let's go โอเคครับท่านผู้ชมมาตอนนี้เราได้มาเชือกเสร็จแล้วเราก็จะทำ เอาละเว้ย เอาละวะขึ้นหรือเปล่าวะโอ้ยเฮ้ยพี่บอสเชือกหวานว่ะ
อ้าวชี้แพ้แล้ว
บอสเชือกชิบหายแล้ว เอาละวะโอ้ตอนนี้โอ้โหโคตรดีโอ้ ดูครับ โอ้เชือกหวานว่ะพี่บอสว่ะ มันทำไมมาหวานแบบนี้วะ
ไม่เป็นไร อ๋อจะตกแล้วจะตกแล้ว
อ๋อทำไมมันไม่ชูขึ้นวะ โอ้ คือตอนนี้เม็ดฝนลงมานะครับผม เอาเลยเอาดิเอาดิขึ้นดิให้ติดลมบนก่อน ตรงนี้แหละ รอแหล่แล้วเว้ย แล้วเว้ย ว่าเราต้องไปปล่อยทางนู้นว่ะเพื่อน เม็ดฝนลงมาแล้วเว้ยตอนนี้ฝนมาแล้วนะดู โอ้
มืดครึ้มหมดแล้ว
ครับตอนนี้ เดี๋ยวเรามาตรงนี้กันดีกว่าผมว่า
เราจะมาโฟกัสตรงนี้นะครับ
โอ้
ปล่อยมันพูดคนเดียวนะครับ
เอาละเฮ้ยดันขึ้นหน่อยดิเฮ้ย
ไปแล้วครับ เอาปล่อย
นี่แหละ มันบอกขึ้นนะบ่ะ มันตรงยงตรงยงฮะ
มูดเฮงอะไป
<laughs> บ้าผมมีเฮงบ้ากำลังสร้าง ใช่ป่ะ
ผมไม่ได้ตื่นในคิงปล่อยมันรับมือรับอ่ะ
ตัวนี้นี่ไม่ค่อยได้เล่นนาน ตั้งแต่กลับจากพิโลกก็ไม่ได้เล่นอีกเลย ดู
เอาครับฝนลงเม็ดแล้ว
เอาดิขึ้นไปดิเอา
จะรอดหรือไม่ครับ
ขนาดลมแรงนะเนี่ยยังไม่ขึ้นอ่ะ ล่อแร่ครับอาการล่อแร่ ไอ้บอสเป่า
โอ้บู <laughs> มันจะขึ้นนะเว้ย
ครับตอนนี้ เราพยายามให้มันขึ้นนะครับผม อันนี้มันก็พยายามทรงตัวขึ้น อาการยังล่อแร่อยู่นะครับผมไม่สู้ดีมากเรียบร้อยครับ เรียบร้อย ไม่ขึ้นว่าท่านผู้ชม อะไรวะมันเป็นเพราะอะไรวะ ไอ้บอสไปอยู่ปูนไปคุณไปอยู่กับแม่ต้องปูนไปแล้วเดี๋ยวแกบอกลูกปล่อยก็ปล่อยอ่ะเดี๋ยวกูจะวิ่งไปเร็วๆกระจายลงมาแล้ว หางว่าวหางว่าวหางว่าวชิดเชือก
เดี๋ยว
ทำยอง
หนึ่ง
สองสามปล่อย ประคองตัวเอ้ยเฮ้ย
เฮ้
เฮ้ย
ยมันแกงปีนยังข้างแควเลยป่ะ
เฮ้ย แล้วครับตอนนี้โอ้เฮ้ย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 ไอ้บอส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 
เฮ้ ย
อาการยังล่อแร่มากครับผมกำลังสั่ง นะครับตอนนี้โอ้ โหไอ้บอสไอ้บอสไอ้บอสกูว่าเรีย้บร้อย
เอ ยอย่าโค้งเลยวะ อยู่ระหว่างต้นไม้ครับผม
ไอ้บอส
เอาขึ้นแล้วครับเริ่มติดลมแล้วครับ
ใจเพื่อทางหน่อยป่ะแล้วป่ะตอนนี้ปล่อยยาวๆแล้วครับผม
เริ่มติดลมแล้วในวันนี้
ปล่อยยาวๆแล้วครับผมคราวนี้ ปล่อยยาวๆแล้ว เราจะดูที่เชือกด้วยนะ ตอนนี้โอ้โหปล่อยยาวอุ้ยอุ้ยอุ้ยลมแรงมากอุ้ยอุ้ยพี่บอสเจ้าของเราเฮ้ยเฮ้ย
มันดิ่งลงอีกทีเลย
เฮ้ยไอ้บอสไอ้บอส
เอาแล้วเอาแล้ว
ไอ้บอสเรียบร้อยแล้ว
เออ
ไอ้บอส เรียบร้อยแล้วเฮ้ยขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ไป
เฮ้
โอ้มันติดว่ะแต่มันติดว่ะไอ้บอส
ย เฮ้ยติดไหมติดไหม
ติดไหมติดไหม เรียบร้อยหรือเปล่า
เรียบร้อยฮะ
เรียบร้อยอ่ะ ดีไหมคือ
อ๋อเดี๋ยวผมอยู่ซุ้มหอนะครับ ปุ่นครับ ติดปุ่นครับไปไหมครับ แล้วเฮากับบูฮูจะเอาลงอย่างไรครับผม
โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราได้เปลี่ยนแผนแล้วเราได้เอาว่าวพลาสติกเนี่ยนะครับผมนี่นะอีกตัวหนึ่งอันนี้เป็นตัวเล็กเนาะก็ไม่ได้ค่อยปล่อยตัวนี้เท่าไหร่นะเอามาปล่อยเลยดีกว่าโอ้ยตัวนี้เสียว่าวไปละหนึ่งตัว เดี๋ยวจะติดลมหรือเปล่า ลมมันยังไงไม่รู้อ่ะ ลมฝนนี่น่ากลัวและอันตรายมาก
โอ้ขึ้นดีขึ้นดี
นะครับผมโอ้ตัวนี้มันขึ้นง่ายหน่อย
อ๋อมาแล้ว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 
เอาไปขึ้นไปลูกขึ้นไป นะครับล่อแร่เหมือนกันนะตัวนี้ดูทรงแล้ว ดูทรงล่อแร่เอ้าโอ้โอ้ล่อแร่เหมือนกันนะตัวนี้
เออ
จะรอดหรือเปล่าจะรอดไปสักหรือเปล่า โอ้โอ้โอ้
โอ้
ล่อแร่เหมือนกันนะเอา
โหต้องถึงไปสักกะสีนี่ละ
จะไหวหรือเปล่า จะสู้ลมฝนไหวหรือเปล่า นะครับตอนนี้อ๋อก็ปล่อยยาวๆเหมือนกันนะ มันจะยาวได้สักเท่าไหร่นะ โอเค เราบอกว่าไม่โอ้โหลมแรงมาก
เออเขาได้เริ่มขึ้นแล้วเริ่มขึ้นแล้ว
มาได้ละเริ่มโด่งนี่กาต้องโด่งนี่กาโอ้ยบอสผมดึงละโอ้ย
เอา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยบอสเลยโคตรแหงไอ้บอส
เอ้ย
โอ้
เอาพูดแล้วครับไปพูดแล้วครับ
โหโอ้โห โอ้โหไอ้บอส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 
โอ้ยโกงอะไรไป
ลงมา
เออ
โอ้ไอ้บอส
เออไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
ไม่
เฮ้ยรอดอยู่รอดอยู่
โอ้ยดูครับท่านผู้ชม โอ้โหโอ้ โหโอ้โห
จะหมดหรือเปล่าครับผม
โอ้ จะหมดหรือเปล่านะครับแล้วใครจะพันเก็บนะครับ
นั่นนะสิครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เชือกบาดมือ
โอ้ดึงเฮงไป เฮ้ย
อุ้ยดึงคนแหงอะลมบนคนแหง
โอ้ยนี่แทบมาหาแล้วในกล้องนะ
ลงหรือเปล่าโอ้ยโอ้ยบอดเรียบร้อย
เฮ้
เฮ้ยเฮ้ย
ยดิ่งลงเหวเว้ย
เฮ้ยเรียบร้อย เฮ้ยเรียบร้อยหรือเปล่า ไหนวะ
อ้าวเรียบร้อยครับผม
เรียบร้อยครับ กูก็ว่ากันแหละเฮ้ยมันอยู่
เดี๋ยว เฮ้ยขึ้นอยู่เฮ้ย
อยู่ อยู่ไอ้วิน
เฮ้ยปาฏิหาริย์
เพื่อที่
ปาฏิหาริย์
เราจะปล่อยให้มันไปเรื่อยๆเลยนะ จนกว่ามันจะหมดเชือก โอ้ปาฏิหาริย์มากครับทีแรกก็นึกว่ามันจะไปแล้วนะ
เราลงแล้วนะแต่ยังเราไม่ลง เออสูงออกกัน
คือลมมันแรงมากมันเป็นว่าวตัวเล็กด้วยอ๋อครับท่านผู้ชมตอนนี้พี่บอสก็
มาสู้แล้วลงแล้ว
ลงแล้วบ่ ลงวะ
อะไรมันอยู่สุด
ไอ้บอสติดหลังคาเชือกติดหลังคา
อ้าวเวรละ
ไอ้เวนไอ้ตายอ่ะแล้วติดยังเชือกขาดนะเว้ยจุดจบของมันก็คือตรงนี้แล้วนะ มึงเอาไปติดจะได้เนี่ย
หมูแค่พูดพูด
ไอ้เวน ตอนนี้ว่าวยังคงที่อยู่นะครับผม อยู่ตรงนั้นอยู่ต่ำลงมาละลดระดับลงมาละ กำลังดิ่งขึ้นมา มึงจะแก้ยังไงเนี่ยไอ้บอส
ให้อะไรแกวะ
ไอ้เวนมัวแต่ชักไม่ดูตาม้าตาเรือเลยนะมึงอ่ะ
ผมว่าอยู่ปุ่นเจียกปุ่งมาพี่อะ
เจือกอยู่คนละทิศแหละ สู้ไปสู้ไป โหว่ามันสู้อะเชือกมึงอะจะสู้หรือเปล่ามึงสูสีไปสูสีมาเดี๋ยวมันก็ขาดละ เราได้แล้วนะครับผม
นี่ครับ
ได้
เป็นแอปแตบแล้ว
ได้เชือกแล้วครับผม
เป็นแอปแตบเลยครับ
ว่าวของเราล่ะบอส
ไปแล้วครับ
นู่นนะครับผมไปไหนไม่รู้นะก็วันนี้
ไปกับสายลม
เราเฟลมากเลยเนาะโอ้โหท่านผู้ชมเราเสียว่าวไปทั้ง2ตัวเลยก็ผิดคอนเทนต์นะ เป็นคอนเทนต์เสียว่าวแทนวันนี้เนาะ ไม่ใช่คอนเทนต์ปล่อยว่าว2กิโลนะ
ใช่ ใช่ มันเห็นแววสู้ชีวิต
คนก็สู้ชีวิตเหมือนกันนะครับวันนี้เนาะก็โอเคงั้นก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เพราะว่าก็ไม่มีว่าวจะมาปล่อยแล้วเนาะเพราะว่าฝนมันตกด้วยเนาะแล้วก็ลมไม่มีแล้วตอนนี้ลมนิ่งหมดแล้วโอเคครับผมวันนี้ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ใน EP หน้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องภูมิแมงงกเพื่อได้เป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณครับ